เพราะว่าแม่กินอินทผลัมบ่ได้แม่บ่มีฟัน
ครับ เอื้อยปลูก หมากหยังครับเอื้อย
มะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่ง บ้านเราก็ปลูก
บ้านเฮาบ่มีเด้อ
บ้านเราก็ปลูกได้บ่เอื้อย
โอ้ยปลูกง่าย
อู้
อ่าเดี๋ยวจะให้ชิม
ครับ โอ้
คือเอาแจกญาติผู้ใหญ่แจกคนรู้จักอืม
ครับ เอาบ้านเรานี่พื้นที่แบบนี้เพิ่นก็
อุ้ยอย่าว่าเด้อเออตอนอยู่กรุงเทพก็ปลูกใส่กระถางเด้
เจริญเติบโตได้ดีบ่เอื้อย บ่
เอ้า
ครับครับเอื้อย
กินเลยบ่ต้องลอกเปลือ้กดอกลอกเปลือกก็ได้แต่ว่าบ่ต้องลอกดอก
โอ ครับเอื้อย อัน
นี่ก็พร้อมเก็บละ
ถือมาทั้ง ถือมาทั้งน้องนะเอื้อย อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งเอื้อยเนาะ กินเบิดเปลือกเลยบ่เอื้อย
แม่น ถ้าปอกเปลือกจะแซ่บแต่ว่าบ่เปลือกก็แซ่บบ่มีหนอน
เอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอื้อย อันนี้คือ ทางในนี่คือเหมือนบักเดื่อเลยเนาะ
แม่นคือกันแต่รับประกันบ่มีหนอน
อืม
ครั้งแรกเป็นได
บ่มีโปรตีนเอื้อยเนาะ หวานที่มาจากธรรมชาตินี่
แต่ถ้าปล่อยไว้อีกสองมื้อจั่งมากินนี่แฮ่งแบบ สุดยอดคิดเบิ่งเขาเจ้าขายสองร้อยห้าสิบกรัม สามสี่ร้อยบาท
นี่บ่เอื้อย
แม่น
อู้ นี่ครับพี่น้อง ที่เห็นเป็นอัน เอ่อ เป็นเส้นเป็นเส้นนี่บ่แม่นหนอน
คือบักเดือเด้อบ่แม่นหนอน
คือบักเดื่อครับพี่น้อง อืม
เป็นได
สุดยอดครับพี่น้อง
อันนี้คือผลไม้ปลูกให้แม่
อืม อืม
อินทผลัมปลูกให้เจ้าของ
สุดยอดครับ หวานเหนื่อยเนาะ
หวาน
หวานธรรมชาติ อืม กินได้ทุกเพศทุกวัย ปลูกยากบ่เอื้อย
อันนี้ปลูกง่ายที่สุด
แซ่บพี่น้อง เฮาไว้เอื้อย
นอกจากหนอนเจาะใบที่ห่อไว้นี่เพราะหยัง เพราะนกหลายสวนป้าน้อย
อืม ครับ
เนี่ยลูกนี่ก็เก็บได้แล้วเนี่ยอ๋อ
อืม พี่น้อยได้แนวคิดมาจากไสคือได้ปลูกมะเดื่อฝรั่งบ้านเรา
สมเด็จพ่อในหลวงรัชกาลที่เก้า บ่แม่นบ่แม่นว่าอันใดได้แนว ก็เลย จัดเลยค่ะ
พี่น้อยปลูกตอนแรกนี่คือเราเอาเบี้ยบ่ครับมาปลูกเพาะเมล็ด
กิ่งตอน
กิ่งตอน
อันนี้ก็กิ่งตอนค่ะ
จักปีเป็นหมากครับพี่น้อยครับ
มันเป็นตั้งแต่อยู่ในกิ่งตอนแล้ว
เป็นตั้งแต่กิ่งตอนแล้ว
เออเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ว้าย โอ
ป้าน้อยลืมป้าสีน้ำสอน
้ ใช่พี่น้อง
นภาลำโคในสี่อันนี้อันนอ
อืมๆๆอืมๆๆ
ป้าน้อยซื้อมาสองต้น
ครับผม อืมๆ
นี่ ป้าน้อยตอนป้าน้อยปลูก
ตอน ตอน คือเรามาขยายพันธุ์โดยการตอน
ขยายพันธุ์โดยการตอนจากต้นเฮานี่ล่ะ
อืม อืม
ป้าน้อยตอนไปประมาณยี่สิบกิ่งป้าน้อยก็ขยายไปนี่
มัน มะเดื่อฝรั่ง
แม่น
อืม คือผลไม้ที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ยคือเริ่มต้นจาก ไม้ที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ยคือเริ่มต้นจากการเรากินแล้วเราประทับใจเรามาขยายผลปลูกพื้นที่ของเราเลยบ่ครับพี่น้อย
แม่นก็คือ เจ้าของมากินแล้วก็มองที่ประโยชน์แล้วก็มองที่บ่มีคนปลูก
ฝรั่ง
นี่มามาเบิ่งหน่วยเพิ่นดวงนี่
อันนี้คือ
มะนาวคาเวียร์ซื้อมาปลูกสี่ต้น
สีดำบ่ครับพี่น้อย
เดี๋ยวสิเฉลย หน่วยเพิ่นอาจจะสีดำ
ครับครับ
แต่ว่าข้างในเพิ่นจักแม่นสีหยัง
ครับพี่น้อยครับ
ซื้อมาสามสีหรือสี่สีนี่แหละ
อืม ครับครับ เบิ่ง สี
สีชมพู
สีชมพู
เออ
เหมือนไข่ปลาเนาะพี่น้อยเนาะ
เออก็ยังว่ามะนาวคาเวียร์เด้
อู้ไข่ปลาคาเวียร์
อาชิมเบิ่งเขาเจ้าถึงเอิ้นมะนาวไข่ปลามะนาวคาเวียร์มะนาวนิ้วมือ
เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง อู้พี่พี่น้อยคือรู้จักปลูกครับนี่ กินเหมือนมะนาวเนาะพี่น้อยเนาะ
หอม
อืม
คือด้วยความที่ลูกป้าน้อยมักเฮ็ดอาหารต่างประเทศ
อืม
ป้าน้อยก็เลยต้องหาผลไม้ที่เป็นเอาไปประดับตกแต่งจานของต่างประเทศเนาะ
สุดยอดครับพี่น้อย
อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยว หอม
เปรี้ยวบ่แม่นเปรี้ยวแห้งเปรี้ยวหอม มีรสแบบว่า สดชื่นนะครับพี่น้องครับ
คือต่างประเทศเขาจะเอาเสือไปประดับจาน
ครับ
อันนี้ปลูกเพื่อลูก
อืม คือไว้เป็นแหล่งอาหารเนาะพี่น้อยเนาะ
แม่น
โอ้สุดยอดเลย
ปลูกสี่ต้นก็คือติดออกลูกทั้งหมดสี่ต้น
พออยู่พอกินแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือ เกษตรกรตัวอย่างที่ เน้นแหล่งอาหารโดยเฉพาะ เนาะพี่น้อย
อยากนำเสนอต้นพันธุ์แพงคัก
ครับ
ซื้อมาสองต้น
อันนี้คือ
รอดต้นเดียว อันนี้คือ
ผลไม้ชนิดใดครับพี่น้อย
พับช็อกโกแลต
ฮะ พัด
พับ
พับ
ช็อกโกแลต
พับช็อกโกแลต
แม่น
อู้
บ่มีปลูกดอกมั้งในอำนาจเจริญ
บ่ บ่บ่ค่อยได้ยินชื่อที่ที่เพิ่นปลูกในพื้นที่ปานใดเนาะพี่น้อยเนาะ พี่น้อยปลูกจักต้น
อันนี้สั่งมาสองต้นต้นละพันห้า
ปลูก อันนี้อายุเพิ่นเท่าใดนะครับพี่น้อย
เพิ่นเป็นเสียบยอดเนาะปลูกไปได้ประมาณสามปีนี่แหละ
เสียบยอด ต้นละพันห้า อู้
รอดมาต้นเดียว
ครับครับครับแสดงว่าการดูแลต้องเอาใจใส่แน่เนาะพี่น้อยเนาะ
ก็ยังว่าป้าน้อยบ่ได้ดูแลเพิ่นเพราะว่าด้วยความที่พื้นที่เฮาหลายเนาะปลูกหลายอย่าง
อืม อืมๆ ครับ
เนี่ยเพิ่นจะออกดอกดูอยู่แต่ว่าป้าน้อยยังหาวิธีบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจะรอดเพราะว่าพอเพิ่นหน่วยใหญ่ขึ้นมาแป๊บนึงเพิ่นก็ร่วง
ครับ
หน่วยใหญ่แบบพร้อมที่จะได้กินแล้วก็ร่วงก่อน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นออกออกลูกดีดีเบิ่งแน่ละดกว่าซั่นดอกเพิ่น
กินหมากได้แล้วบ่ครับพี่น้อย
จริงๆมันต้องได้กินหมากแล้วแต่ว่าเพิ่นร่วงก่อนนะ
อืม
ยังหาวิธีดูแลจัดการเพิ่นบ่ได้
พับช็อกโกแลต
แม่น
โอ้ พี่น้อยที่มาของการปลูกครับ
YouTube เพิ่นไปถ่ายทำแล้วเพิ่นกินโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ อยากมีกินเด้
ครับ
ก็เลยสั่งมาเลย
เพิ่นมักน้ำมักในการบำรุงใส่ปุ๋ยดูแลแนวใดครับพี่น้อย
บ่ได้สนใจเลยปลูกจั่งซี้ล่ะ
โอ
ให้น้ำก็คือเปิดวาล์วให้เพิ่นจั่งซี้ล่ะ
้ ครับ ปกติเพิ่นสิปลูกในพื้นที่ หม้องใดครับพี่น้อย
เขาเจ้าก็ปลูกสวนคือกันในภาคกลางอะ
อืมภาคกลางเนาะ
ก็คือมักเดือฝรั่งนี่เขาเจ้าว่าป้าน้อยบ่ได้อั่นปลูกในมุ้งมันสิได้กินบ่ว่าซั่น
ครับ
ป้าน้อยก็ยังได้กินอยู่น่ะ
อืม สุดยอดครับ
บ่ได้สนใจว่าต้องกางมุ้งกางหยังเด้
อืม ครับครับ อันนี้คือธรรมชาติ แสงแดด อากาศ อาหาร บำรุงดิน น้ำ ลม ไฟ หยังต่างๆนี่คือพี่น้อยคือเอาธรรมชาติเลยเนาะ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
ครับ
ให้อย่างเดียวคือน้ำ
อืม
นี่เบิ่งนั่นล่ะต้นอันอิหยังเกาะ
อืม
ผลไม้ลิ้นจี่นี่ก็ปลูกทิ้งปลูกขว้าง
ครับ ว่าไงครับ
อันนี้ต้นหนึ่งนี่ดกว่าซั่นเบิ่งนั่นล่ะออกดอกว่าซั่น้นี่บ่ค่อยได้น้ำมันก็เลยออกดอกหลาย
โอ ครับ มะนาว
มะนาวนิ้วมือ
มะนาว
คาเวียร์
มะนาวคาเวียร์เหมือนไข่ปลาคาเวียร์ครับพี่น้อง
แต่ทุเรียนนี่เบิ่งแน่ล่ะเอาใจยาก
ชิมแล้ว อืม
ตายไปเบิด
ครับ โอ้ สุดยอดครับ
ทางนี้เป็นเอามะขามยักษ์ก่อนเนาะ
มะขามยักษ์พี่น้อยก็มี
มะขามยักษ์ก็มีสิบหกต้น
ครับ
ปลูกไว้เพื่อเจ้าของจะเฮ็ดมะขามดองเอง
อื ม สิบกว่าต้นบ่ครับพี่น้อย
สิบหกต้น
สิบหกต้น พี่น้อยปลูกผสมผสานอย่างอย่างละเล็กอย่างละน้อยนี่คือได้กินผลไม้ที่หลากหลายเนาะ
แม่นคือเจ้าของบ่อยากไปซื้อกินบ่แม่นอยากปลูกเพื่อขายปลูกเพื่อเพื่อเจ้าของอยากกิน
อืม ครับ
อืมอย่างมะยงชิดนี่ก็ปลูกห้าหกต้น
อืม เอาไว้เป็นแหล่งอาหาร
อืม
อืม
เนี่ยผักติไอ้หยังก็ผักขะเมกก็ปลูก
ผักเมกก็มี
มันหากินยากเด้
สมบูรณ์มั่งคั่งยั่งยืนแหล่งอาหารปลอดภัยใกล้บ้านครับ เป็นตู้เย็นข้างบ้านเลยเนาะพี่หน่อยเนาะ
ตู้เย็นก็ยี่สิบคิวหุ่นเด้อ <laughs> มันแค่นเด้
โอ้ย
ผักเมกนี่ปลูกตั้งสามต้นหุ่นเด้
คลังผลไม้ข้างบ้าน
ต้นชะม่วงก็ยังปลูกนี่
ครับ อืม คุณนะครับ
ชะม่วง
ใบ ใบม่วงบ่ครับพี่เนาะ
ใบม่วงบ้านเฮา
ใบม่วงบ้านเฮา
อืม
อืม
ก็ยังปลูกกิน
ใส่ต้มไก่ต้มปลาครับพี่น้องครับ
แกงหมู
สุดยอด
อันนี้หูจักบ่ต้นหยังนี่
พี่น้อย จำบ่ได้ครับต้นนี้
นั่น
อืม
ป้าน้อยไปอยู่แต่กรุงเทพ
แต่ว่าเห็นอยู่ในดง เห็นอยู่ในดงมันบ่
บ่ฮู้ว่าบ้านเจ้าของมีไปซื้อมาปลูกอ้ายว่าเอ้าอันนี้มันหมักซ่านได้น้อยว่าซั่นครูม่วนว่า
อืม บ่
อยู่ป่าบ้านเฮาก็มีนะ
โอ
หมัก้สมซ่านเพิ่นว่า
หมักสมสารแม่นแม่นเลยแม่นเคยเคยเห็นอยู่ในดง
ป้าน้อยสั่งมา
เป็นหมากบ่เลย
บ่เพิ่งปลูกได้สามปี
ดนปานใดเป็นหมากเป็นหยัง
บ่ฮู้คือกัน
ผมเห็นอยู่ภูอยู่ผาพุ่นเด้เนาะเอ้ยเนาะ
ที่ปลูกเพราะหยังมีที่มา
ครับ
มีอ้ายเป็นคนมอญอยู่ปทุมไปเที่ยวบ้านเพิ่นแม่เพิ่นแกงส้มมะตาดให้กินว่าซั่น
ก็เลย
กินครั้งแรกเป็นไงน้อยว่าซั่นแม่ถามอร่อยแม่ตั้งยี่สิบปีที่แล้วเด้นั่นก็เลยไปหาซื้อต้นเพิ่นมาปลูก
อืม ซื้อมาหลายปานใดเอ่ย
อันนี้ต้นบ่แพงมันเป็นต้นพ่อเม็ดเขาเจ้า
ครับ อืม ต้นพอเม็ดเฮา
ปลูกสองต้นรอดต้นเดียวนั่น
โอ้ แสดงว่าเพิ่นก็มัก
อันนี้ก็แนวมักอีกต้นหยังนี่
เอาใจอยู่เนาะ หยังเอ่ย
แค่ลิง
โอ้
ได้กินเลยเด้ในปลูกปีเดียวนี่
นี่บ่เอื้อย โอ
แม่น
้ แคลิง
อันดอกสีส้มๆอ่ะ
ปกติ ครับครับ
กินกับตำถั่ว
อืม ปกติสิอยู่ในในป่าเนาะเอื้อยเนาะ โอ้
ถ้าบ่ปลูกมันก็หากินบ่ได้
ต่อไปนี่
ก็เลยปลูกเองมาสิพาไปเบิ่งอันนี้ก็น้ำดอกไม้สีม่วงน้ำดอกไม้สีแดง
เหนื่อย อืม ครับ ครับ
ปลูกปลูกเพื่อหยังอันนี้จริงๆบ่ได้มากินดอกปลูกเพื่ออยากให้รู้ว่าเจ้าของก็มี
โอ้ ครับ อืม คันบ่อึดแล้วบ่อยากสมบูรณ์พูนผลน่ะคือ
<laughs> นี่มาเบิ่งบักเบนบักเบนซื้อมาสี่ต้นรอดสามต้นได้กินหมากอะเด้
ครับ บักเบนบ่เอื้อย
อืมส่วนหมากไฟนี่ปลูกยากยาก
อืม อันนี้ต้นบักไฟเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายนี่คือหมากเบนได้กินหน่วยล่ะ
อืมๆๆครับ ปกตินี่อยู่ใน
อยู่ในป่า
อยู่ในดง ครับ
จำได้ว่าสมัยแต่น้อยเฮาเห็นอยู่ตามโคกบ้านเฮาเนาะ
ครับ
หมากเบนแต่หน่วยบ่ใหญ่คือนี่
อืม อืม
ป้าน้อยก็เลยสั่งมาปลูกสี่ต้นรอดมาสามต้น
ครับ อืมๆๆ
อันต้นนี่ได้กินหน่วยแหละอันนี้กำลังออกหน่วยนี่นี่นี่หน่วยใหญ่เด้บ่หน่วยน้อยเด้บ้านเฮาสิหน่วยน้อยจังซี่เนาะ
สุดยอด โอ้ ครับๆโอ้
อันนี้เพิ่นจะหน่วยใหญ่
มันเป็นเป็นพันธุ์แนวใดเอ่ยนี่ เป็นพันธุ์ผสมบ่หรือว่าพันธุ์พันธุ์ป่า
บ่ฮู้คือกัน
พู้นน่ะหมากเบน
แต่ว่าถ้าพันธุ์ป่าบ้านเฮามันบ่หน่วยใหญ่คือนี่เด้
ครับ
อันนี้หน่วยทอเหรียญสิบพุ่น
อืม ยังสิใหญ่ปีเนาะเอื้อยเนาะนี่เนาะ
แม่น
พู้นน่ะครับ อืมๆๆ
นี่คือออกหน่วย
เอื้อยปลูกจักต้นแล้วครับนี่
มีสามต้นรอดอ่ะ
อืม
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 เนี่ยต้นที่สามก็ออกหน่วยคือกันเนี่ย
โอ้ มีผสมผสานแบบ อันนี้คือความหลากหลายแหล่งอาหารเนาะเอื้อยเนาะ
อะโวคาโด
โอ้ย
ปลูกอยู่สวนใต้
ครับ
โอ้ป้าป้ามาทางนี้สิพาไปเมื่อยบ่
ได้อยู่เอื้อย
<laughs> สิพาไปเบิ่งมะลิดอีก
มะลิดก็มี
แม่น
ผลไม้ ผลไม้ที่เอื้อยปลูกนี่ เป็นผลไม้ที่หายากเนาะเอื้อยเนาะ
หายากแล้วก็เจ้าของมากิน
อืม ครับ
อันนี้เพิ่นว่ามะพร้าวน้ำหอมเอ้ยมะพร้าวกะทิเพิ่นว่ามันแม่นอยู่บ่ซื้อมา
อืม ครับ นี่เป็นของบ่หักบ่เอื้อย
บ่มาโลด <laughs>
โอ้ ไอ้หัวสะพาน
บัดนี้
เอื้อย เอื้อยสิพาเบิ่งหม้องใดก่อนครับ ครับ โอ้ ครับ ครับ บักเบนก็มีติเอื้อย โอ้ ครับ โอ้